นะครับ เรามาดูหลุมนี้กันดิ ผมเจอทองแล้วครับ ค่อยๆแซะค่อยๆแซะ เดี๋ยวทองเสียหาย เจอทองแล้วครับ ค่อยแซะเดี๋ยวทองเสียหาย โอ้โห น่าจะประมาณ ห้าสิบตังค์ได้ครับ ไอ้ย่า ทองเปลวทองเปลว